เฮ้อ เนื้อนี่คือเนื้อของควายป่าที่เอสเป็นคนล่ามาได้แล้วก็เอาส่วนแบ่งสำหรับพวกฉันมาไว้ให้ โลกของโจรภูเขามันไม่ง่ายหรอก ตั้งแต่พรุ่งนี้ฉันจะให้แกทำงานอย่างหนักทำความสะอาดซักผ้าขัดรองเท้าเช็ดอาวุธปล้นขโมยต้มตุ๋นฆ่าคน
ครับ ครับ ครับ
ฟังนะ ห้ามเอาเรื่องที่ให้ทำที่นี่ไปบอกเจ้ากราฟอย่างเด็ดขาด ในวันหนึ่งจะมีข้าวสวยให้หนึ่งชามกับน้ำอีกหนึ่งแก้ว ที่แกจะได้รับมีแค่นี้เท่านั้นส่วนที่เหลือแกต้องไปสรรหาเอาเองแล้วก็ห้ามไปเลี้ยงอะไรตามใจชอบด้วย
เข้าใจแล้ว
เข้าใจเฉยเลยเหรอปกติแล้วมันต้องร้องไห้ไม่ใช่เหรอยังไง
เมื่อก่อนปู่ก็เคยเอาฉันไปทิ้งไว้กลางป่ามาแล้วอะ ที่นั่นมีทั้งไส้เดือนกับกบงูแล้วก็เห็ดถ้าเป็นในป่าแล้วก็หาของกินได้อิ่มแน่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสักวันฉันจะเป็นโจรสลัด ของแค่นี้ต้องทำได้อยู่แล้ว
นี่อะไรนะ
เป็นไรครับ
ทำอะไรครับเนี่ยฮะอ้าวหัวหน้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นอะไร
ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับ เป็นอะไรครับ
เอาเอา
ฮึบ เอ้า เอ้าฮึบ
ว่าหมอนั่นจะไปไหนวะอ้าว
อ้าวฮึบ
เอ้ยนั่นแกจะไปไหนฮะแล้วที่พูดว่าโจรสลัดเมื่อกี้เนี่ยไม่ฟังกันเลยเนี่ยไอเด็กนี่
เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ
ดูดูมันจะหัวดื้อเกินไปแล้วเพราะงี้แหละฉันถึงไม่อยากเลี้ยงหลานของกาบอ่ะ
หน้าหน้าหัวหน้า
โอ้ย รอก่อนดิ โอ้ย เฮ้ยเหนื่อยฉันชื่อลูฟี่นะตอนนี้ฉันไม่โกรธเรื่องที่นายถมน้ำลายใส่ฉันแล้วล่ะ ทำไมยังหัวเราะได้อีก
ก็แค่ถูกสาดเหล้าใส่หน่อยเดียว ไม่เห็นจะต้องไปโกรธเลยนี่นะ
แค่นี้ฉันไม่โกรธหรอกนะมาเป็นเพื่อนกันเถอะ นายจะไปไหนเหรอ ฮะฮะ ทางนั้นตันซะอีกอะ เฮ้ย